บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ เห็นอะไรที่ด้านหลังไหมคะ หลังคาแบบนี้ก็ตลาดนัดสิคะ ตลาดนัดมาตั้งอยู่หน้าบ้านทั้งที เดี๋ยวพาไปเดินชมค่ะ ว่ามีอะไรในตลาดนัดบ้าง ครั้งที่แล้วดูแต่เสื้อผ้า ครั้งนี้เราจะไปดูกันว่ามีอะไร เห็นสิ่งแรกร้านแรกเลยก็คือหอยทอดค่ะ เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวพาไปชิมกัน ดิฉันสนใจตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แก้วมีดีไซน์ค่ะ ไม่แพงด้วย เดี๋ยวต้องใส่กลับบ้านค่ะ สินค้าหลากหลายนะคะ มีร้านรองเท้า เรากองกันอย่างนี้เลย เยอะแยะเลยค่ะ เลือกได้ตามสะดวกตามชอบใจ สีสันน่าสนใจ นี่หันมาฝั่งนี้นะคะ มีกระเป๋า เต็มเลยค่ะ สนใจมาเลือกชมกันได้เลย สินค้าหลากหลายจริงๆนะคะ เยอะมาก เลือกได้ตามความจำเป็นเลยค่ะ นี่ค่ะ มีร้านเคสโทรศัพท์ด้วย เต็มไปหมดเลย ชอบก็มาเลือกกันดูนะคะ มีฟิล์มไหมคะ เป็นฟิล์มกระจกไหม อ๋อ แพงไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นร้านเครื่องสำอางค่ะ นอกจากเครื่องสำอางก็ยังมีกระเป๋าน่ารักน่ารักให้เลือกอีกนะคะ ดูค่ะ อยากสวยต้องแวะร้านนี้ค่ะ มาทุกเดือนนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ วังชะโอนอยู่ไหนอะ
พานกระต่ายกำแพงเพชรครับพี่
อ๋อ วังชะโอนกำแพงเพชร พานกระต่ายเป็นชื่ออำเภอ
ใช่ครับ
แล้ววังชะโอนก็เป็นชื่อตำบล
เป็นหมู่บ้านครับพี่
อ๋อ ชื่อหมู่บ้าน เหมือนตรงนี้แม่กลองใหม่
ใช่
รถแวะมันคงไม่เข้าเนาะ พี่ไปตลาดเนี่ยมารอบหนึ่งแล้วตอนที่อยู่ตรงนู้นน่ะทำไมพี่ไม่เห็นอ่ะ พี่เห็นแต่เสื้อผ้า
ตรงไหน
พี่ไปเดินตรงโซนไหน
ตรงไหนครับพี่
ที่เก่าอ่ะที่เก่าตรงโรงเรียนชุมชนอ่ะ
ที่เก่าผม เรียนชุมชน มัน สนามบินนั่นนะ
ตรงนั้นสนามบินเหรอ
ครับผมถ้าเกิดเป็นนัดของผมที่เก่าจะอยู่ตรงสนามบินครับพี่
อ่าๆแล้วมาทุกนัดไหม
มาครับผม
แล้วทำไมพี่ไม่เห็นวะ <laughs> พี่ไปดูเดินดูแต่เสื้อผ้า
ผมจะอยู่โซน อยู่หลังร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอันเนี้ย
อ่า นี่ลงกระทะแล้วค่ะน่ากินมาก อันนี้เป็นแบบกรอบใช่ไหม
ครับผม
เออพี่ไม่เอาถั่วงอกนะพี่กินไม่ได้
ครับ
อ๋อ กลิ่นดีมากเลยค่ะถ้าใครยืนตรงนี้นะคะกลิ่นแบบว่ายั่วน้ำลายสุดๆ ตอนแรกว่าจะชิมตรงนี้แต่เห็นแล้วคงชิมไม่ไหวอะ ร้อนเกิน <laughs> ว่าเสร็จแล้วจะชิมเลย ชิมไม่ได้แน่ๆ แล้วนี่เดี๋ยวเก็บร้านกี่โมง
ประมาณน่าจะราวๆ2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่า
อ๋อนึกว่าจะเก็บบ่ายเลย ก็เก็บปกติ
โมเนี่ย
วันนี้วันสุดท้ายไหม
ใช่ครับผมแล้วก็
เดี๋ยวย้าย
ลงไปเตรียมของแล้วก็กลับมาเข้างานอเมซี่
อ๋อต้องอ๋อต้องลงไปใหม่
ใช่ครับผม
โห นี่เสร็จแล้วค่ะใส่กล่องใส่กล่อง แล้วก็น้ำจิ้มราดเลยได้ไหม
ได้เลยครับพี่
เออ
ผมไม่มีช้อนนะพี่
เออมันต้องเป็นยังไงอะมันบีบได้ไหม
ผมจะทำไว้เป็นแบบซองไปพี่
อ๋อเป็นซอง
ใช่พี่มีซอง
แล้วอันขวดนั้นน่ะคืออะไร
อันเนี้ยกดบีบถ้าเกิดพี่ให้บีบก็คือบีบใส่ได้เลยไหมครับ
ใช่บีบเลย
ใส่เลยนะครับ
ใช่ งั้นแหละโอเค
ครับ
จ้าเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม
กินได้เลย นี่ค่ะได้มาแล้วเมื่อกี้ว่าจะชิมหน้าร้านไม่ไหวมันร้อนเกินค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม หอยทอดจากกำแพงเพชรนะคะ ตักเป็นคำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาใส่ปากค่ะ อร่อยเด็ดค่ะแป้งกรอบหอยทอดกำแพงเพชร ถ้าใครเจอหอยทอดกำแพงเพชรก็ลองซื้อชิมกันดูนะคะอร่อยจริงค่ะ ทางตรงค่ะไม่ต้องอ้อมใส่ไปเลย อยากให้ได้ยินเสียงค่ะ อร่อยจนคำสุดท้ายค่ะ